อืมอยู่ ตัวเริ่มเลยครับ เดี๋ยวค่อยลูดลงอีก อ้าวหายอ้าว อุ้ย กินเฉยเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทำสูตรเหยื่อตกปลาหมอนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเราจะไปตกปลาหมอด้วยกันด้วยนะครับว่าสูตรนี้ปลาหมอจะกินดีไหมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เริ่มมาเตรียม สูตรเหยื่อของเราหรือว่าเตรียมเหยื่อของเราก่อนนะครับ เหยื่อที่เราจะทำไปตกนะครับก็คือเหยื่อมันหมูหมักสำหรับปลากินเนื้อโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกปลานิลปลากินเนื้อนะครับ เราก็สามารถนำสูตรนี้ไปตกได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาหั่นมันหมูของเรานะครับหรือว่าแล่มันหมูของเราให้เป็นเส้นแบบ ยาวๆประมาณนี้นะครับก็คือให้มันจะคล้ายๆไส้เดือนนะครับสามารถที่จะเกี่ยวตาเบ็ดโค้งๆไปตามตาเบ็ดของเราได้นะครับผมสำหรับมันหมูหมักปลารวมนั้นนะครับผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับแต่นี่ผมจะทำไว้สำหรับปลากินเนื้อนะครับ เมื่อเราแล่เราหั่นได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็นำมาใส่ภาชนะของเรานะครับนานาก็คำนวณความยาวของมันหมูตามตาเบ็ดที่นานาใช้นะครับสำหรับผมผมใช้เบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับชินุนะครับผมก็จะหั่นประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะนำนมข้นหวานตามะลินะครับหรือว่านมข้นหวานอะไรก็ได้นะครับ มาใส่มันหมูของเรานะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับก็คือใส่ให้ทั่วนะครับถ้านะนะทำมันหมูเยอะก็ใส่ ปริมาณให้มันทั่ว เท่ากับที่มันหมูของเราหั่นไว้นะครับอันนี้ผมทำไปเท่านี้นะครับ จากนั้นเราก็คนนมข้นหวานของเรานะครับให้ทั่วๆกับชิ้นมันหมูที่เราหั่นไว้นะครับ ถ้ามันไม่ทั่วหรือว่ามันน้อยนะครับเราก็เติมนมข้นหวานเพิ่มลงไปได้นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ซอสน้ำมันหอยนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องยี่ห้อที่ผมใช้นะครับผม เราก็ใส่ให้ ได้ปริมาณเท่าๆกับนมข้นหวานของเรานะครับเราก็ เทลงไปแล้วเราก็ คนๆแล้วก็ผสมผสมให้เข้ากันนะครับผม โอเคครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปตกได้เลยนะครับหรือเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเก็บไว้ใต้ช่องฟิตนะครับก็คือไม่ต้องเก็บในช่องฟิตนะครับเก็บไว้ใต้ช่องฟิตก็อยู่ได้แล้วนะครับผมแล้วเราก็นำไปตกพรุ่งนี้เลยนะครับโอเคครับเราไปตกปลากันเลยครับไปที่หมายกันเลย ครับสำหรับหมายที่ผมจะพามาลองเหยื่อ มันหมูหมักนี้นะครับว่าสองอย่างนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับเป็นหมายที่อยู่ใน ซอยสุวินทวงศ์ซอยสิบเอ็ดนะครับเข้ามาทางนู้นเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็น สะพานข้ามคลองแล้วก็จะมาตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้นะครับมันก็มีปลาชักเกอร์นะครับที่ขึ้น ขึ้นถี่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับก่อนอื่น อ่า ผมก็จะอ่อยเหยื่อตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงปลายคันผมนี้นะครับ ว่า โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาลองกันตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับ ผมก็จะแตะให้ถึงพื้นเลยนะครับ เบ็ดที่ใช้วันนี้นะครับเป็นเบ็ด ชินุนะครับทรงชินุนะครับเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับ ผมก็จะเกี่ยวมันหมูให้แบบ เต็มตาเบ็ดเลยนะครับเหมือนกับ เกี่ยวไส้เดือนเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะยังไงนะครับเอาก็มารอลุ้นกัน นี่นะครับ แล้วก็ จะใส่นี้อีกนิดนึงนะครับ ใส่เหยื่อตรงนี้นะครับ ตรงโคนเบ็ด เสียงเครื่องบิน เหยื่อที่เราหว่านลงไปเมื่อกี้เนี่ยครับ นี่ครับ ก็มันหมูจะอยู่แบบนี้นะครับเราก็จะวางลงแบบนี้นะครับวางพื้นลงไปนะครับ ให้เหยื่อนี้ล่อมาแล้วก็มาดูดเจอมันหมูของเรานะครับ
โอเค ทุนก็จะสูงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยลูดลงอีก อ้าวหาย อุ้ย กินเฉยเลยครับ โอ้โห ยังไม่ได้วางเบ็ดเลย อุ้ยปลาหมอไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห ดูเนี่ยนะครับปลาหมอเนี่ยครับ เริ่มเลย เอ้ยเอาอีกแล้วครับใสสวย ว้าว สวยงามครับ เอ้ย ปลาหมอครับ <laughs> แต้มสาม ความจริงแล้วมันหมูที่ไม่หมักนะครับปลาปลาหมอก็กินนะครับแต่ว่าการหมักมาแบบนี้นะครับมันก็เร็วกว่านะครับ ลงไม้แรกก็กระชากเห็นไหมครับ ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีได้สามตัวแล้วครับตัวใหญ่ดีด้วย อืม ตัวนี้ตัวเล็กครับไม่ใหญ่มาก สุดแล้วสุดแล้วสวย โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยครับ เนี่ย ดูฝ่ามือผม เต็มฝ่ามือเลย นี่ปลาเริ่มเข้าแล้วครับหย่อนเป็นดึงนะครับ แต่วัดพลาดเอง ไม่เห็นปลานิลเลยนะครับ ของนี้ อืมตอกแล้วนี่ไง ปลาหมอมีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับเนี่ย อืม ปลาอะไรครับหนัก โอ้ย จะบอกแล้วว่าเป็นชักเกอร์ ชักเกอร์หรืออะไรครับ <laughs> ดูครับนะ โอ้ผมว่า เห็นชักเกอร์มันขึ้นอยู่ไม่หยุด นั่นไง <laughs> โอ้โห เต็มเต็มเลยครับ หมายนี้เสียอย่างเดียวก็คือปลาชักเกอร์เยอะมาก เอาละครับ มาลุ้นกัน อือนี่ไง ไอ้แต้มหนึ่งครับ อืมอยู่ ตัวเริ่มเลยครับ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ครับมือ ฝ่ามือ อันนี้ตกแบบไม่ใส่ เหยื่อนะครับเพราะว่าเราหว่านเหยื่อไปเยอะแล้ว อุ้ย นี่ครับ ตัวสวย มีแต่ไซส์ใหญ่ครับปลาหมอ ใช่ ไซส์สวยแล้วครับ เย่ อยู่ครับ สวย ดูครับ หมอใสสวย โอเคครับนะนะเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรานะครับที่เรามาลองเหยื่อวันนี้นะครับ เหยื่อ มันหมูหมัก ครับ นี่ครับ จริงๆแล้วปลาหมอเนี่ยมันก็กินมันหมูอยู่แล้วนะครับแต่พอหมักแล้วเนี่ย มันกินดีมากขึ้นนะครับอันนี้ตกที่เดียวนะครับหมายเดียวนะครับ เอา เหยื่อนี้ อ่อยด้วยนะครับ สามชั่วโมงนะครับหมายเดียวนะครับสามชั่วโมง ได้ ปลาหมอทั้งหมด เนี่ย สายสวยๆนะครับ เนี่ยครับ โอเค ปลาหมอสวยๆเลยครับสิบเอ็ดตัว ไซส์ใหญ่ๆนะครับ จริงๆได้สิบสองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งตัวเล็กนะครับปล่อยไปแล้ว สามชั่วโมงนะครับ
ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ข้อคิดท้ายคลิป คนชอบธรรมล้มลงเจ็ดครั้งแล้วจะลุกขึ้นอีก แต่คนอาธรรม จะสะดุดล้มลงในความยากลำบาก God bless you เอเดนฟิชชิ่งผูกเบ็ดตกปลา